ว้าว ว้าว นี่เสร็จแล้วสีเรนโบว์ นี่จัง
กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเจ๊บุษsaikokzingค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเจ๊กวันกันนะคะ วันนี้ก็จะพามารีวิวสลับกันนะคะ เพิ่งซื้อมาจากเมื่อวานที่เซเว่นเองค่ะ ราคาเท่าไหร่เนาะ อ๋อ139 บาทนะคะทุกคน หาซื้อได้จากเซเว่นเลยนะคะอันนี้เจ๊ไม่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะเจ๊อยากเล่นเฉยๆเจ๊เป็นคนชอบซื้อของเล่นมากเลยพอแล้วพ่อแม่พาเจ๊ไปไหนอ่ะเจ๊ต้องซื้อข้าวนั้นนั่นก็คือของเล่น แล้วเจ๊ก็จะมีความสุขมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าเจ๊ตื่นเต้นมาก1 2 3ว้าว แบบนี้คือไข่มุก ไข่มุกดูสิทุกคน นี่สวยมาก นี่สีฟ้านะสีขาวสวยด้วยนี่มุกขาวมุกขาว แต่ไปสีส้มนี่มุกส้มสวยมากแต่มุกเป็นสีขาวอะ ฉลามสีส้ม อันนี้คือแบบผลไม้สีชมพูนี่ที่สว่างมาก เราจะแยกกลุ่มกันนะคะอันนี้คือแบบไข่มุกอันนี้คือแบบผลไม้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือสีแดงใส่ผลไม้ลงไปด้วย ส่วนนี้คือสีเหลืองนี่นะคะผลไม้เต็มเลยมีกล้วยด้วย นี่คือที่ผสมกันนะคะ ก่อนแรกเลยก็ต้องปิดกล่อง เอามาไว้ตรงนี้ มันมีทั้งหมดตั้ง1 2 3มีทั้งหมดตั้ง6กระปุกเลยนะคะ แกะดู6กระปุก6สีค่ะนี่คือสีเหลืองผลไม้สีแดงผลไม้สีชมพูผลไม้ สีฟ้ามุกสีขาวมุกสีส้มมุกนะคะ ประมาณนี้นะคะสไลม์เซเว่นที่เนี่ยดีมากเลยมีทั้งเกล็ดผลไม้เกล็ดมุกเจชอบ กระปุกแรกเลยนะคะก็คือสีเหลืองแล้วมาแกะกันเลยนะคะอุ้ย <laughs> นี่ผลไม้เกล็ดผลไม้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเกล็ดผลไม้ ด้านนี้สวยมาก ว้าว สวยมากเลย อุ๊ย <laughs> สีที่สองนะคะก็คือสีไข่มุกสีฟ้านะคะมาเรามาแกะกันเลยค่ะ เอี่ยว อุ้ยติดเลยนะคะดูสิทุกคน มีสีฟ้าไข่มุกสีฟ้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะไข่มุก แต่มันก็ยังมีสไลม์ติดอยู่นะคะ ว้าว ยาวสุดโต๊ะไหม สุดค่ะดูสิคะ อันเลยโต๊ะไปแล้วค่ะดูสิทุกคน Oh no! มันละลายเร็วมากเลยนะคะอันนี้ เราก็จะใส่ไว้กับพี่ไปค่ะ สีต่อไปนะคะก็คือสีแดงไปประเกะกันเลยนะคะ อุ้ย <laughs> เจสซี่ติดกล้าได้อุ้ย สีนี้ผสมผลไม้ครับนี่สตรอเบอรี่สับปะรดกล้วย อะไร ส้มมั้งองุ่นแตงโมแตงโม ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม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 แอปเปิ้ล กล้วย องุ่นส้ม สีต่อไปนะคะแล้วก็จะมาสีใสไข่มุก มาแกะกันเลยนะคะ โอ้ ว้าวสวยมาก ดูสิทุกคนมันใสมากเลยนะคะ ว้าวเยอะมากเลยค่ะทุกคน สีต่อไปนะคะจะมารีวิวสีชมพู นะคะ แกะกันเลยโจ๊ะ อุ้ย <laughs> ผสมด้วยผลไม้ค่ะ มาแล้ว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  อี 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 อุ้ยเกิน สีสุดท้ายนะคะก็คือสีส้มนะคะสีส้มไข่มุกด้วยนะคะแล้วมาแกะกันเลยค่ะ อีโยอุ้ยกระเด็นไปเลย เหม็น ประมาณนี้นะคะ ว้าวมันใสมากเลย เราจะมารีดกันนะคะ โอเค อุ้ย ตุย ต่อไปนะคะแล้วก็จะเอาสลาม6สีนะคะมาแวะใส่โต๊ะให้ดูกันนะคะเป็นสีเรนโบว์เลยนะคะ สีแรกเลยสีแดง ไอ้ส้ม เราจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ สีสองสีชม มันโดนไข่มุกแล้วเจ็บเลย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสีที่สามสีเหลือง สีเหลืองแข็งจังอุ้ย บดให้มันนิ่มก่อนเดี๋ยวทำให้มันนิ่ม สีที่สีนะคะก็จะเป็นสีฟ้าเพราะว่าเราไม่มีสีเขียวนะคะ ถ้าเราทำนี้เสร็จเราก็จะยื่นยาวๆให้ดู ว่ามันจะยาวขนาดไหนนะคะจะยาวสุดโต๊ะหรือจะยาว หน่อยกว่าโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ สีต่อไปก็คือสีชมพู ยื่นมือไม่ถึง สีต่อไปนะคะสีที่6ก็คือสีใส เป็นสีที่ชอบเป็นของโปรดเลยนะคะสีใสเขาก็จะทำมาจากกาวนะคะไม่ได้ใส่สีอะไรเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะนี่เสร็จแล้วสีเรนโบว์ เราจะม้วนใส่ ดินสอยักษ์ให้ดูกันนะคะนี่คือดินสอยักษ์ ดินสอยักษ์ได้มาจาก คุณยาย แล้วก็จะมาม้วนกันนะคะ ม้วนได้เลยนะคะหนึ่งสองสาม อุ้ย ได้เวลาสีแดงไม่ไปค่ะ แต่สีอื่นไปนะคะแต่ไม่ใช่สีแดงอุ้ย สีขาวก็ไม่ไปค่ะสีขาวหลุดค่ะ แม่ว่าโซฟาสองสีหมดแล้ว ว้าวสวยมากเลย ไม่สวยเลย พังหมด ไม่สวยแล้วนี่ต่อไปนะคะเราก็จะมาผสมสีกันนะคะ อ้าว เดี๋ยวจะมาผสมสีให้ดูกันนะคะ เราจะผสมสีสองสี ถ้าเราผสมสีสองสีเสร็จแล้วนะคะแล้วจะมาผสมรวมกันเลยค่ะ นี่สีแดงใช่ไหมคะสีแดงนะคะสีแดงใช่ไหมคะ นี่สีขาว หรือเรียกว่าสี ขาวหรือใสนะคะ สมไม่สม เย็นมือมากเลยค่ะ ได้มาสีนี้คะทุกคนว่าสีอะไรคะ สีตกใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่โอ้ติดเลยค่ะเจ้า โย ประมาณนี้ค่ะ เอาแล้วสีชมพู หรือสีแดงไม่รู้ค่ะ อันนี้สีสวยมากเลยนะคะสีฟ้าผสมชมพูค่ะนี่คือสีที่สวยในสลามเลยนะคะดูสิ อันนี้คือสีม่วงใช่ไหมคะอันนี้สีฟ้านี่สีชมพูนะคะมันสวยมากเลยนะคะทุกคนคิดว่าสีอะไรนะคะ โอ้ดูสิ มันเหมือนสีเรนโบว์ใน ผมม้าโพนี่เลยนะคะ ดูสิ สวยมากเลยเจ๊ชอบมาก สีต่อไปนะคะสีส้มผสมเหลืองนะคะ แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ สี เหลืองผสมส้มนะคะ สีส้มผสมเหลืองนะคะแต่ไม่เจ๊มองไม่ออกว่าสีอะไรทุกคนรู้ไหมคะว่าสีสลามสีนี้คือสีอะไรค่ะ นี่มันมีรูปไอ้นี่ด้วยนะคะอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ เนี่ย เล็กนิดเดียว เจ๊ไม่รู้นะคะช่วยบอกเจ๊ด้วยนะจ๊ะ แต่เจ๊จะรวมทุกสีเข้าด้วยกันเลยค่ะมาดูซิว่าเจ๊จะได้สีอะไร นี่ข้างหลังนี่คะสวยมาก เนี่ยถ้าเราวางแบแบมันไว้นะคะ นานๆใช่ไหมคะ มันจะเหมือนแพนเค้กเลยค่ะ เนี่ยแบแบมันไว้นะคะ มันจะเหมือนแพนเค้กเลยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ มันจะแบบเนี้ยค่ะ อุ้ย มันหนักอะ อุ้ย เนี่ย ทุกคนเสร็จแล้วมันเป็นสีเนี่ยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเป็นสีอะไรนะคะ เจ๊ก็ไม่รู้นะคะ ตั้ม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 เจ๊ว่ามันเหมือนสีกะปิค่ะ ทุกคน อ๋อเหมือนสีปลาร้าเลยค่ะ ถ้าใครอยากเล่นไปหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ มีหมดเลยค่ะ ตรงโซนของเล่นนะคะ เขาจะมีนะคะสลามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ เจ๊กวาด้วยนะคะ ช่องเจ๊บุษsaikokzingด้วยค่ะ บ๊ายบาย